ครับเป็นคลิปแนะนำตัว i8 แปดโปนะครับเซปผ่านค่าเป็นสมาร์ทโฟน Android นะครับตอนนี้นะจะลงแอปไปแล้วนะครับลงแอปไปเรียบร้อยแล้วนะครับเรากดการตั้งค่าก็ตั้งเป็นชั่วโมงนะครับชั่วโมงนาทีวินาทีแล้วกดโอเคนะครับตั้งนานเท่าไหร่กดโอเคไปครับแล้วก็หมดวันนี้จะเป็นหมดวันนะสมมุิว่าวันจันทร์ทุกวันจนันทร์ทุกสุกจนันทร์เสาร์จะได้หมดนะครับ ทำเฉพาะจานหนึ่งเสาก็ได้แล้วจะเลือกเซตนะครับดังทั้งหมด50โปรแกรมนะฮะ50ค่าเวลานะครับทั้งหมดสูงสุด50นะครับตัวไหนไม่ใช้เป็นจะเป็นขีดนะครับนั่นคือยังไม่ได้ใช้งานนะฮะแล้วก็ป้อนข้อมูลเข้าไปเดิเนเอานะครับแล้วเปลี่ยนหมดวันตัวนี้นะครับหมดวันให้ทาวันจันทร์เดียวก็ได้ครับตั้งค่าจนตามที่เราปก ต้องการแล้วเราก็กดอัปโหลดนะครับอัปโหลดก็จะอัปอย่างนี้นะครับบอกว่ากำลังอัปโหลดอยู่นะครับกําลังรอสักครู่นะครับก็โอเคครับ ตอนนี้เราทำการกดเทสนะกดเทสต์สำหรับไว้เอาเปิดโหลดนะครับปิดโหลดจะได้นะครับก็ถ้าจะปิดก็กดปิดได้เลยนะครับอันนี้โหลดเทสเอาไว้เทสเทสงานแล้วก็ตอนที่มันทำงานตามโปรแกรมจะเป็นไฟสีเขียวนะครับสีเอาถ้าเรากดเมนวนวลจะเป็นสีเหลืองนะครับ ไ,ไฟไฟเป็นสีฟ้ากพริบนะฮะอฟอได้นับออฟระบบก็ได้นะครับออฟกระบบหน้าจอก็จะเป็นนี้ครับเป็นออฟป,ปิดระบบเลยนะครับกดไปใหม่กดออนไลน์ใหม่นะครับออนไลน์ใหม่มันก็จะดีขึับที่ออนไลน์นะครับครับส่วนด้านหลังเครื่องนะครับ ก็เป็น RCA นะครับนะครับ RCA สช่องแล้วก็เป็นเอาเลตสองช่องนะครับตัวนี้เหมาะกับโรงงานหรือโรงเรียนที่ต้องการให้ฐานเวลาเชื่อมกับเวลาโลกตัวนี้จะเป็นเสาวไวไฟนะครับเป็นเสาวเวลาเชื่อมเวลาโลกโลกก็แล้วก็ให้เว,เวลาเดินตรงกับมือถือนะครับแล้วก็ตั้งการใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือ and ด o i d นะครับ ตัวนี้จะเหมาะนะครับแล้วก็เน้นไปที่เสียงเดียวแล้วก็ตัวนี้เป็น Power อร์แมีพลีเลให้30แอมป์นะต่อเครื่องใหญ่เสียงวัดสูงๆได้นะครับ2,500วัตต์นี้ต่อตรงได้เลยนะครับต่อเสียบที่เอาเลตได้เลยนะครับเรารับเราสปอร์ตได้ถึงขนาดส5 0 0หวัตต์ได้เลยขอบคุณนะครับจากว่าคิปบริษัทไอได้เลคทอนนกครับเบอร์โทรเบอร์ายศูน์แปดหกเก้าเครับ